ซิ่นมุกดำนะครับ ผืนนี้เป็นทอยกลายมุกนะครับ สีดำสนิทนะครับ สีดำค่อนข้างจะถ่ายยากหน่อยนะครับ จริงๆแล้วคือสีดำนะครับ ต่อเชิงตีนจกไหมนะครับ เป็นไหมประดิษฐ์นะครับ รับรองว่าเงางามมาก ดอกชัด ดอกเด่นมากเลยนะครับ นะครับ ราคาอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อย บาทนะครับ เป็นผ้าทอมือนะครับ สนใจทักมาสอบถามกันได้นะครับ สวยจริงๆ อัดผ้ากาวให้เรียบร้อยแล้วนะครับ นะครับ นี่อัดผ้ากาวเรียบร้อยแล้ว รับรองว่าถูกใจแน่นอนครับ